จะทำอะไรครับวันนี้
วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบตเมนบอร์ดกันนะครับ
อาการเป็นไงเนาะแบตเมนบอร์ด
อาการมันจะเป็นแบบวันที่ไม่ตรง เวลาไม่ตรง แล้วทำให้เชื่อมอินเทอร์เน็ตไม่ได้ครับ
ทำความสะอาดแกะเปลือกเลย
แกะเลย
เอาถอดน็อตออก ถอดสองตัว ไม่ถอดแค่ฝั่งเดียวสองตัว
ฟังไหม
ฝั่งนี้ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่น็อตตัวนี้
ตัวนะ
น็อตตัวนี้หนึ่งตัวสองตัว
อ๋อ ถอดฝาฝั่งนี้ โอเค
หันเข้าไปคืนก่อนวะแน่นยัง
อือฮึ
ตัวเป่าลมแล้วก็ไม่มีได้ดิ power ไม่อยู่
ใช่ โอเค
งัดออกมา ดึงออกมาได้ไหมถ้าดึงไม่ได้ใช้ไขควงงัด
เดี๋ยวค่อยๆ
มันเจ็บ มันจะเจ็บมือใช้ไขควงงัดตรงนี้ ช้าๆมา
อือฮึ
ช้าๆพอแล้วก็ดึงมา จับนอนเลย จับนอน จับนอนฝั่งนี้ เอาไขควงออก โอเค จับนอนอย่างนี้ นี่แล้วดึงออก
อือ
ช้าๆระวังเพราะมันมีอันนี้อยู่ โอเคนะ เห็นยัง
อ๋อ
ไหนแบต
นี่ครับ
นะ ย้ายมือออกนะครับ
นี่ก้อนเหล็ก
นี่ครับแบตเมนบอร์ด
แผ่นกลมๆ
ไปเอาไหนแบตเตอรี่อ่ะ เอา
นี่คือหน้าตาของแบตเมนบอร์ดนะครับ
รหัสอะไรเนาะ
รหัส Cr2032
โอเคครับเริ่มแกะเลย เดี๋ยวใช้ไม้ขีดฟันแงะๆออกมา
เนี่ยตัวแบตเตอรี่ออกมา
ใช่ไหม
โอเคขึ้น
เดี๋ยวนะ มองไม่เห็น ออกมาแล้ว
ลักษณะเหมือนเป็น เหรียญบาท
มันก็ โอเค มัน จริงๆอ่ะถ้าดู ด้วยตาก็รู้แล้วแหละว่าจะประกอบยังไงจะถอดออกยังไงเนาะมันมีเดือยแค่นิดเดียวตรงนี้แหละครับตรงเดือยเนี้ยเดือยนี้เขาจะสปริงตัวเองได้ไง ดึงเนี่ย
ตรงนี้
มันสปริงได้ ตัวนี้มันจะสปริงได้ อีกด้านหนึ่งเป็นสีดำก็จะเป็นตัวล็อกโอเคนะเอาใส่ตัวใหม่เข้าไป
โอเค ระวัง
ใส่ด้านสีดำก่อนเดี๋ยวพัดลงซูมก่อน
โอเค
เดี๋ยวนะ เราก็ไปในเดือยสีดำนี้ก่อนสองอันกันนะยัดเข้าไปก่อน
โอเคเห็นละฟึบ
เดี๋ยวเอาขึ้น
ให้มันเข้า
เดี๋ยวนะ
ไปนี่ให้มันอยู่ในลักษณะนี้ก่อน
ลักษณะนี้นะครับแล้วมือกดอย่างเดียว
แล้วเราก็เอามือกดเข้าไป
แก๊บเลย
แก๊บ เรียบร้อยครับ
โอเคนะ ประกอบฝาเห็นเดือยไหม
โอเค
วางให้ตรงเดือยตรงล็อกก่อน แล้วก็ดันเข้าไป
เนาะ มันมีไอ้ตรงนี้
ลูกดันไปข้างหลังก่อนไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับดึงไปข้างหลังก่อน
นะ
ข้างหลังอีก ให้ลงล็อกอย่างนั้นแล้วค่อยดันเข้า
เรากึบไปเลยเหรอ
ต้องดูมันเข้าไหมช้าๆเห็นไหมได้ยัง
โอเค
ใส่น็อตเลยก็ได้แล้วนะปึ๊บ ขันน็อต ขันน็อตก็เหมือนเดิมขันเข้าเอาน็อตเข้าไปก่อน ไม่เอาจิ้มกับนี่ดิ ไขควงอะ
จิ้ม
ตรงเป๊ะนะ ขันเข้าไปก่อน แค่นี้พอก่อนพอ
ใช้มันอยู่
แล้วก็ใส่อีกตัวหนึ่ง เป็นวิธีการใส่น็อตนะครับไม่ใช่ว่าจะขันแน่นทีเดียวไม่นั้นไม่ได้ เพื่อให้เราสามารถขยับฝั่งนู้นได้ด้วย
โอเค
อันนี้แน่นได้เลยทั้งนี้ถ้าน็อตเรามีแค่2ตัว
โอเค
ตัวนี้พอ
ตึงแล้ว
แค่พอตึงมือพอ ให้มันตรง เสร็จแล้วลูกไปประกอบนะ
โอเค
มันไปประกอบคืน สายไหนที่มัน สายไหนที่มันไม่ใช่อ่ะมันจะเสียบไม่เข้าแค่นั้นแหละมันก็มีอะไรมี USB แค่นั้นแหละที่ต้องเสียบให้ครบนะเครื่องปริ้นอ่ะ ถ้าใส่ผิดข้างมันก็จะไม่เข้า
เข้าอันนี้ดูแล้ว
สายเมาส์เราใช้เมาส์แบบเดิมนะเป็นน้ำเมาส์ serial สีกับลูกจะจิ้มให้ถูกสีแค่นั้นนะ
โอเค
แล้ว USB มีอีกไหมสาย USB
USB มีแค่นี้แล้วก็ต่อ หูฟัง กับไอตัวเชื่อมอินเตอร์เน็ต โอเค
ค่อยๆยัดเข้าไป เอาประกอบไปเรื่อยๆ เอาเข้าไปใกล้ๆอีกไป ไม่ต้องเขย่า
โอเค
เสียบตรงๆเข้าไปจะไปเขย่าไม่งั้นบอร์ดฉีก
โอเค ตัดได้
เนี่ยมันจะไม่ถึงลูกต้องยกเคสขึ้นก่อน
เดี๋ยว โอเคเนี่ยแล้ว
ยัดเข้าไปคืน
โอ
ลองเปิดเลย
เค
หมดทุกอันยัง
โอเคครบแล้ว
เปิด power เลย เตรียมกดคีย์บอร์ด เตรียมมือเตรียมกดคีย์บอร์ดก่อน
โอเค
จะสอนตั้งอันนี้ น่าจะต้องกด del นะตรงนี้ กด delete อ่ะ กด delete กด del กด delete ลูก โอเคเข้าไปตั้ง เวลาเลื่อนไปที่
ไหนทำยังไง
เมนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ด้านล่างนั่นแหละเมื่อกี้แบ็กกลับไป
เดี๋ยว
เอาค่าหน้าแรกเปลี่ยนวันที่ให้มันตรงเลย
โอเควันนี้วันที่2 เดือน 8 08 ปี 2021
เวลา 15:05 ตรงยัง
ตรงแล้ว
โอเคก็ เลื่อนขวาไปที่แท็บ S ไปเรื่อยๆที่ไปช้าๆนะไปช้าๆนะขอดูก่อนขออ่านก่อน ไปอีกครับ ไปอีกบูทโอเค อีก exit จิ้ม exit เลย
กดตรงไหน
ครับ enter เลย enter แล้วตอบ yes มันจะถามเราว่าจะ save ไหม save แล้วพอเข้าไปหน้า Windows ลูกก็จะ
ได้ปกติ
ไม่ค้างแล้วนะ
ไม่แน่
ปกติที่เราเวลาแบตเมนบอร์ดมันเสื่อมนะครับมันจะค้างที่หน้า เมื่อกี้ครับหน้าสีแดงๆของ CMOS
แล้วมันให้เรากด skip
มันให้เรากดนู่นกดนี่ไปอันนี้เราเข้าได้เลยนะครับเข้าไป Windows เข้ามาหน้า Windows แล้วเช็ควันที่หน่อยตรงไหมครับ
วันที่ตรงครับวันที่8เดือนปีสลับกัน
เอาตั้งสลับใช่ไหม
แบบนั้น ใช่
ต้องไปตั้งที่เมนบอร์ดใหม่
เหรอ
ใช่ก็กลับไปตั้งที่เมนบอร์ดก่อนก็ได้ไม่งั้นมันก็จะเพี้ยน
อ๋อ โอเค
เดี๋ยว restart ตั้งใหม่แล้วกันอ่ะ
เดี๋ยวเครื่องมันก่อนดิเอา restart เลยครับ ทีนี้เราใช้ Windows 7 อยู่โบราณอยู่นะลูกเตรียมกด
ครับแล้วจะขึ้นมาใหม่ลูกเตรียมกด
โอเค
del ให้ทันกดเลย เนี่ยครับเขาจะโชว์ว่าให้กด del to enter setup เห็นไหม กดยัง
กดเดียวละ
กดกดหลายๆรอบก็ได้ พอ น่าจะเข้าแล้วล่ะ
Del to enter เสร็จแล้ว
แป๊บหนึ่ง
โอเค
มันกำลังเข้า แล้วเมื่อกี้ลูกใจร้อนเกินไปเห็นไหม
มันตั้งเป็นแบบเดือน
ใช่
อันนี้ต้องอันนี้เป็นเดือนก็เป็น
0802
แล้วอันนี้ก็กด enter เปลี่ยน
02ไป โอเคน่าจะโอเคแล้ว
โอเค เวลาก็
ต่อไปก็โอเคแล้ว
ไม่มีอะไรผิด
exit ไป เลื่อนไปที่แท็บ exit แล้วก็ตอบ yes แล้วก็ไปเช็คที่หน้า Windows ว่าตรงไหม ปกติถ้าเมนบอร์ดเราตรงอ่ะ Windows มันก็จะตรงอัตโนมัติ
ถึงเชื่อมกัน ไม่มีอะไรแดงๆแล้ว
นั่นแหละได้แล้ว เข้าเน็ตไม่ได้นี่ก็โวยวายเนาะ แบตเมนบอร์ดเสื่อมแค่นั้นเอง เข้ามา Windows แล้วก็เช็ควันที่หน่อย มันจะโชว์เลย ตรงนะ
2 สิงหา
โอเคครับ
ถูกต้องโอเค
โอเคครับ เพื่อนๆก็ไปเปลี่ยนเองได้นะ แต่ว่า มันเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าน่ะ ต้องให้พ่อแม่อยู่ด้วยนะให้ป้าอยู่ด้วย
ต้องระมัดระวัง